สวัสดีครับพบกับช่อง Pattern View เช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราจะมาโม มอเตอร์กระจกข้างกันนะครับผม เนื่องจากว่า เวลาเรากดสวิตช์ปุ่มข้างกระจกมันไม่พับนะครับ มันตายข้างนึงแต่อันนี้เราจะมาโมกันใหม่นะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่ครับวันนี้เราก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นกระจก ข้าง ด้านซ้ายนะครับผม จะมาแกะดูกัน จะมาแกะดูกัน ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ครับเนี่ยเราก็ได้แกะฝาออกมาแล้วนะครับเนี่ย มานี่นะครับ เนี่ยไขควง2-3ตัว แล้วก็จะถอดมอเตอร์เราจะดูมอเตอร์นะครับ ถอดวงจรออกมา นี่ครับนี่เราก็ถอดแผ่นกระจกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นแผ่นกระจกนะครับเนี่ย ถอดออกมาแล้ว เราก็จะถอดน็อต3ตัว แล้วก็จะดึงมอเตอร์ออกมานะครับ ดูสภาพนะครับ อันนี้ยังทำงานอยู่นะครับเนี่ย ชุดนี้ยังทำงานอยู่แต่ ตัวมอเตอร์ หูช้างไม่ทำงานนะครับ เราจะแกะดูนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวดู เลอะเทอะหมดเลยนะครับ นี่ครับนี่คือสภาพของมอเตอร์นะครับเนี่ย สภาพ ชุดอิเล็กทรอนิกส์ดู สุดยอด นี่ครับเราได้ถอดออกมานะครับเห็นสภาพนี่ ไม่คิดว่าจะใช้งานได้นะ ดูสภาพนะ อะไรแต่ละตัว ดูสภาพมอเตอร์ ดู จะทำการโมล้างใหม่หมดเลยนะครับ รวมทั้งชุดนี้ด้วย โอเคนะครับเราก็ได้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ ถอดออกมาเรียบร้อย โมใหม่ เราจะระบีโมใหม่แล้ว นี่ครับ เราได้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วชุดนี้ ก็เจอปัญหานะครับเฟืองแตกนะครับ เราก็จะทำการซ่อมนะครับ ซ่อมเฟือง โดยการใช้ความร้อนนะครับนี่ครับนี่เราก็อัดจระบีเข้าไปใหม่เรียบร้อยแล้วนะ งามๆนะครับจระบี นี่ครับแม็กใหม่นะครับ ประกอบนะครับตอนนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการโม กระจก ระบบมอเตอร์ กระจกพับนะครับ ใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะไปใส่กันครับ ก็ค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนอยู่นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปประกอบกัน อันนี้เป็น ด้านขวานะครับเพื่อนๆ แกะออกมาแล้วนะครับ คือจระบีมันเป็นยางยืดเลยเหนียวมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแตะให้ดูนะครับ เนี่ยมันเหนียวแบบนี้เลย คือมันหนืดมากอะ สุดยอดอะ เดี๋ยวทำการล้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างใหม่ให้หมดเลย เหนียวมากเลย เป็นยาง เหมือนหมากฝรั่งเลยนะครับ มัน ไม่หล่อลื่นเลยนะครับ กินกำลังมอเตอร์มากเลย นี่ครับกระจก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ในการ โมกระจก โมมอเตอร์ ระบบ เฟืองมอเตอร์ กระจกนะครับผม ก็ใช้ได้ลื่นๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบกับแพทรีวิวในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ